ข่าวเด่นประเด็นเด็ดตามต่อคดีกำนันนกนครปฐมกันยาวๆ ก่อนอื่นขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยค่ะ จากกระแสข่าวที่ว่ามีการเปลี่ยนตัวกำนันนกผู้กว้างขวางแห่งนครปฐม ว่าที่อยู่ในเรือนจำเป็นตัวปลอมนั้น ทางราชทัณฑ์ยันกำนันนกตัวจริงที่ถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพไม่มีตัวปลอมเผยก่อนส่งตัวเข้าขังได้ตรวจสอบลายนิ้วมือตำหนิรูปพรรณและกองปราบเป็นผู้นำตัวขึ้นศาลอาญาเพื่อยื่นฝากขังมีทั้งใบรับรองตรงกับทะเบียนราษฎร เมื่อเวลา 12:30 น.วันที่ 18 กันยายน 66 นายอายุสินธพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าจากกรณีที่มีกระแสโซเชียลวิจารณ์และตั้งข้อสังเกตว่ากำนันนกที่ถูกจับไม่ใช่ตัวจริงทำให้เกรงว่าจะมีการจับตัวปลอมไปโดยล่าสุดนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าวันจันทร์จะยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเพื่อให้ตรว.จะสอบลายนิ้วมือ10 นิ้วว่ากำนันนกที่ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าสารวัตรแบงค์ที่ถูกควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นคนเดียวกันหรือไม่ นายประวีณอยู่ระหว่างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และจะเข้าสู่กระบวนการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังต่อไป บิ๊กโจ๊กยันไม่น้อยใจโอนคดีให้กองปราบที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้ชัดฟันผิดกี่นาย ลุยต่อเรื่องฮั้วประมูล ทางด้านบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลกล่าวว่าตนไม่รู้สึกน้อยใจในกรณีที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งโอนคดีไปให้สอบสวนกลางทำแต่อย่างใด เนื่องจากชุดคลี่คลายคดีได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วยืนยันว่าคำให้การของตำรวจและผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุให้การขัดแย้งไม่ตรงกับภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด และนำมาสู่การสอบสวน โดยวันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตำรวจได้ลงนามคำสั่งให้โอนสำนวนคดีไปให้กองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บอสอกอและดำเนินคดีกับตำรวจที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามปวิอาญามาตรา 157 แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของการสืบสวนเรื่องการทุจริตและฮั้วประมูลตนเองจะดำเนินการกับทางคณะพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสตงปปงปปชกรมสรรพากรรวมถึงกรมบัญชีกลางเพื่อดำเนินการตรวจสอบเรื่องการทุจริตการเลี่ยงภาษีต่างๆโดยจะมีการประชุมร่วมกันที่ภาค 7 เช่นเดิม ส่วนคดีการทุจริตและม.157 เป็นอำนาจหน้าที่ของกองปราบปรามดังนั้นหากสื่อมวลชนสงสัยในเรื่องการแจ้งข้อหาหรือมีประเด็นสอบถามในเรื่องดังกล่าวขอให้ฟังการแถลงกับกองปราบปราม ทั้งนี้พลเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าไม่น้อยใจผบ.ตำรวจโอนคดีให้กองปราบที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว ด้านพันตำรวจเอกอเนก ตสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามกล่าวว่าทางกองปราบปรามได้รับมอบสำนวนการสอบสวนเบื้องต้นจากการตรวจสอบพยานหลักฐานและวงจรปิดพอทราบหมดแล้วว่าตำรวจแต่ละนายมีพฤติกรรมอย่างไร โดยมีตำรวจที่เข้าข่ายความผิดจำนวน 13-14 นายโดยทางกองปราบปรามจะประชุมพิจารณาร่วมกันอย่างละเอียดก่อนพิจารณาแจ้งข้อหาเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมส่วนกรณีของผู้กำกับสนพญาไทในการสอบปากคำได้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแต่จะเข้าไปช่วยคนเจ็บหรือไม่เป็นประเด็นปลีกย่อยที่จะต้องพิจารณาคาดว่าจะมีความชัดเจนในการประชุมในวันนี้ 18 กย.น.ส่วนของคดีฆ่าหรือเจตนาฆ่าสารวัตรศิวมีผู้เกี่ยวข้อง 7 คนคือหน่องมือยิงกำนันนกคนสั่งการและผู้เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือทำลายหลักฐานอีก 5 รายได้มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีหมดแล้ว ด้านพลตำรวจโทสันสุขวัฒน์ที่ปรึกษารองผบ.ตำรวจเปิดเผยว่าเมื่อวานได้นำตัวช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดมาสอบปากคำเพิ่มเติมข้อมูลที่กู้มาได้พบว่ากล้องวงจรปิดตัวที่ 6 ไม่มีภาพหน้าโต๊ะจีนและพบว่ามีการดึงสายกล้องวงจรปิดออกไม่มีการล็อกอินผ่านมือถือเครื่องใด จึงสันนิษฐานว่ากำนันนกไม่มีความรู้ในเรื่องนี้จึงใช้วิธีดึงสายกล้องออกประกอบกับกล้องวงจรปิดตัวอื่นจับภาพได้ว่ากำนันนกอยู่ในบ้านช่วงนี้เพียงคนเดียวส่วนการตรวจสอบ DNA ที่สายกล้องไม่สามารถตรวจสอบได้เพราะ DNA น้อย ทั้งนี้มีรายงานว่าชุดคลี่คลายคดีได้เรียกตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำแล้วพบว่าทุกคนอยู่ในอาการเครียดเพราะไม่คิดว่าตนเองจะถูกออกหมายเรียกส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีตำรวจบางนายขึ้นลำกล้องจะต่อสู้หลังเกิดเหตุยอมรับว่ามีจริงแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะอยู่ในสำนวนการสอบสวนของกองปราบ เมื่อถามว่าทำไมตำรวจที่ขึ้นลำกล้องไว้ถึงไม่ต่อสู้พลตำรวจเอกสุเรศปฏิเสธตอบคำถามนี้และขอให้ไปถามจากกองปราบแต่ตามปกติแล้วความผิดซึ่งหน้าตำรวจต้องทำหน้าที่จะมาอ้างว่าตกใจไม่ได้เพราะอยู่ในที่เกิดเหตุต้องจับคนร้ายต้องรักษาที่เกิดเหตุเพราะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นี่ขนาดไม่น้อยใจนะคะถ้าน้อยใจคงไม่ตอบเลยค่ะฝ่ายข่าวผู้ใกล้ชิดรายงาน ทนายดังชี้คดีกำนันนกหนักถึงขั้นประหารชีวิต ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังถึงพฤติการของกำนันนกหลังจากที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจเปิดภาพวงจรปิดในวันเกิดเหตุยิงสารวัตรสิวก่อนระบุว่ามีภาพกำนันนกปิดสวิตช์กล้องวงจรปิดตัวสำคัญ โดยทนายเกิดผลให้สัมภาษณ์ถึงพฤติการของกำนันนกว่าต้องดูว่าที่กำนันนกเข้าไปปิดกล้องวงจรปิดนั้นมีเจตนาอย่างไรหากพิจารณาตามสภาพแวดล้อมกำนันนกอาจรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเตรียมการเพื่อจะทำการอย่างไรต้องดูที่เจตนาแต่สุดท้ายโทษหนักที่สุดที่กำนันนกจะได้รับคือประหารชีวิต ทนายเกิดผลกล่าวต่อว่าสมมติว่ากำนันนกทราบว่าจะมีการเตรียมการเพื่อให้นายหน่องฆ่าสารวัตรศิวให้ถือว่ากำนันนกมีการวางแผนนั่งหน้าซึ่งเข้าข่ายความผิดฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยอาจเป็นผู้ใช้ผู้จ้างใช้หรือผู้ก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดเมื่อนายหน่องฆ่าสารวัตรศิวแล้วกำนันนกก็มีความผิดฐานเป็นตัวการร่วมกับผู้อื่นตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 289 4 ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ทนายเกิดผลมองว่าหากกำนันนกต้องการสู้คดีสามารถสู้ได้เพียงอย่างเดียวคือระบุว่าไม่ได้เป็นคนสั่งและไม่รู้เรื่องว่านายหน่องจะใช้อาวุธยิงสารวัตรสิวซึ่งทางกฎหมายจะถือเป็นคนละส่วนกับการไปปิดเซิร์ฟเวอร์เนื่องจากเรื่องนี้เป็นการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดทำลายพยานหลักฐาน งานนี้จะจบลงแบบไหนขอให้ช่วยกันติดตามต่อไปนะคะมีความคืบหน้าทางทีมข่าวเด่นประเด็นเด็ดจะรายงานต่อไป